สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ วันนี้ตื่นมาหิมะตกหลังจากไม่ตกมาหลายวัน ตกแล้วละลาย แต่ปีนี้หิมะน้อยมากเลยค่ะดูค่ะเพิ่งตก สดชื่นเห็นสวย นี่ ทุกบ้านก็ยังติดไฟอยู่ตอนนี้ ประดับไฟ น้อยอย่างแรงเลยหิมะปีนี้แต่ว่า นี่นี่นี่ พอมี หิมะถึงมันทำให้สว่าง ไม่มืด มืดตึ๊บตือมาไล่วันละมาไล่เป็นเดือนไล่เดือนแล้ว พอไม่มีหิมะถึงมืด โอ้ยลมพัดค่ะพี่น้องลมพัดถึงเย็น ลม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  ถ้าลมไม่พัดคือไม่เย็นค่ะพอลมพัดเย็นเย็น ตรงนี้ด้วยลมพัด ลมพัดตั้งมันไป ไม่มีผู้คนเลย มันอยู่ในช่วงเทศกาล คริสต์มาสปีใหม่เชื่อมต่อกันค่ะ คนส่วนใหญ่ก็หยุดค่ะ มันเป็นเขาเหยียกแครมแล้วก็ ช่วงวันที่คนส่วนใหญ่ก็ลาหยุดเพราะมันเป็นขั้นอยู่ประมาณ วันทำงานคือมันสองวันเสาร์วันพฤหัสกับศุกร์ แต่ว่า คนก็ลาหยุดหมดละใช่วันหยุดหมด กลายเป็นได้วันหยุด2 อาทิตย์ครึ่งประมาณ สวยนะ ดู ดูค่ะ สวย บูมชอบนี่หิมะ ดูค่ะ บูมยังทำงานอยู่ ไม่ใช่มีเด็กนี่แต่ว่า เด็กอยู่เมื่อวานเด็กมาสองคน แต่บูมต้องไปเตรียมอาหารเที่ยงให้เขา กับอาหารว่าง วันนี้ก็น่าจะมาส่งคนคนเดียวมั้งบูมอะ แต่บูมไม่อยากเอาวันหยุดออกก็เก็บไว้ เก็บไว้เยอะๆไว้ใช้ แค่นี้ก็อยู่บ้านมากมายแล้วปีนี้ ไว้ไปเที่ยว ให้โควิดหยุดก่อน ลงรถบุมอยู่นู่นเพื่อนๆ ดูว่าลงรถบุมอยู่นี่อยู่ดู ไปค่ะไปเอารถกัน เยอะๆไอ้นี่คนที่ว่า เหมือนแบบว่าไม่จ่าย แอบจอดหน่อยกันเนาะหัวถ้าแอบจอดดุน ดุนในนู่นเลย ดุนค่ะปรับดุนปรับนี่นี่นี่ ลุง ข้อดีของโรงรถคือเราไม่ต้องมาขุดหิมะ แต่มันก็มี ที่ทำความร้อนมันละลายออกหมดตั้งเวลา มันก็ โรงแรก ไปก่อนค่ะ ไปรถก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ทักทายคิดถึงทุกคนค่ะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ